สวัสดีทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงผลงานชิ้นหนึ่ง ผลงานนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อประมาณปี 1853 ถึง 1890 ผลงานนี้มีชื่อว่า Wheat Field with Crows ที่แปลตรงตัวได้ว่าทุ่งข้าวสาลีกับอีกา หรือในอีกชื่อของภาษาไทยว่า ทางสามแพร่ง ผลงานนี้เป็นของศิลปินที่ทุกคนรู้จักอย่างวินเซนต์ แวนโกะ ผู้ที่ได้รับขนานนามให้เป็นศิลปินแห่งยุค และเป็นศิลปินผู้ยิ่งใหญ่มาจนถึงปัจจุบัน แวนโกะหรือในชื่อเต็ม วินเซนต์ วิลเลียม แวนโกะ เกิดเมื่อ 30 มีนาคม คศ 1853 ประเทศเนเธอร์แลนด์ แวนโกะได้รับการศึกษาที่แอนทันส์มอลและจบชีวิตลงเมื่อ 29 กรกฎาคม 1890 ในวัยอายุ 37 ปี ที่ประเทศฝรั่งเศส สาเหตุเกิดจากการได้รับบาดเจ็บ แผลกระสุนปืนจากการที่ยิงใส่หน้าอกของตนเอง ในชีวิตของแวนโกะนั้นผ่านเรื่องราวเลวร้ายหลายอย่าง จนในสุดท้ายจึงสันนิษฐานได้ว่าวินเซนต์แวนโกะมีความผิดปกติทางจิต วินเซนต์แวนโกะจึงถูกมองว่าเป็นศิลปินที่มีปัญหาทางด้านจิตใจที่บิดเบี้ยว แต่ต้องยอมรับในด้านทักษะทางศิลปะว่า เขาเป็นศิลปินที่โดดเด่นมาก และเป็นที่น่านับถือ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องของรูปภาพกันดีกว่า รูปภาพนี้มักเป็นประเด็นถกเถียงชวนเข้าใจผิดให้นึกว่าภาพนี้เป็นผลงานสุดท้ายในชีวิตของแวนโกะ พอที่จะเข้าใจได้เพราะภาพนี้ทำให้คนมอง เห็นถึงบรรยากาศของท้องฟ้าที่น่าสะพรึงกลัว ฝูงอีกาที่โบยบินเหนือทุ่งข้าวสาลี และเส้นทางแพร่งที่ถูกตีความหมายถึงเส้นทางแห่งความตายของตัวแวนโกะที่กำลังจะมาเยือน นอกจากนี้รายละเอียดและองค์ประกอบของภาพ สื่อถึงเส้นทางเดินตรงกลางที่ลัดเลาะผ่านทุ่ง แต่ปลายเส้นทางนั้นกลับคล้ายเส้นทางที่จะเลือนหายไปราวกับบ่งบอกถึงทางตันและความสับสนในจิตใจของตัวแวนโกะ ที่ไร้ทางออกของชีวิต ราวกับจะเป็นสัญญาณของความตาย และด้วยบรรยากาศภาพที่เงียบเหงา วังเวง และแฝงด้วยรางร้ายจากความตายของฝูงอีกา และท้องฟ้าสีน้ำเงินปนดำ องค์ประกอบของภาพจึงถูกตีความหมายถึงช่วงสุดท้ายแห่งชีวิตของเขาที่ใกล้จะดับสูญ รวมไปถึงคำล่ำลือที่เล่าต่อๆกันมา จึงทำให้มีคนจำนวนไม่น้อยที่พร้อมจะเชื่อกันว่า ภาพนี้คือจิตรกรรมภาพสุดท้ายของแวนโกะ แต่ในความจริงเขาสร้างผลงานอื่นๆอีกมากมายหลังจากภาพนี้ ความจริงแล้วแวนโก๊ะต้องการจะให้ทุ่งข้าวสาลีของเขาภายใต้ท้องฟ้าที่มีพายุแสดงถึงความโศกเศร้าและความเหงาสุดขีด แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็ต้องการแสดงความคิดของเขาที่ว่าการมีสุขภาพดีและเสริมสร้างเกี่ยวกับชนบท ทั้งนี้มันทำให้เห็นว่าแวนโก๊ะไม่ใช่ศิลปินที่มีปัญหาทางด้านจิตใจ แต่เป็นศิลปินที่สามารถใช้อารมณ์ทางด้านลบที่อยู่ภายใน แสดงออกมาเป็นผลงานที่สวยงามได้ มันทำให้เราทุกคนตระหนักถึงอารมณ์และเรียนรู้ที่จะใช้มันเพื่อก่อให้เกิดประโยชน์บนโลกใบนี้ ไม่ใช่ให้อารมณ์เป็นคนควบคุมเรา ขอบคุณครับ